หอมมากเลยค่ะ แปลกเนาะ ลูกยังระยัก ลูกละครึ่งโล เห็นวางอยู่ในร้านมันน่ารักมากเลยมันลูกอะไร บอกเอามะม่วงแอปเปิ้ล เอามือจับยังไม่รอบเลย ไม่ไหวมันใหญ่มาก เอามือจับดูสิคะ เมื่อยมือเลยล่ะ เพราะมันใหญ่ <laughs> ลูกมันใหญ่มาก นี่ค่ะ หอมมากค่ะ งั้นลองดูนะคะว่าเม็ดใหญ่ โอ้โห มีแต่เนื้อนะคะ พี่ขา มีแต่เนื้อนะคะเนี่ย เม็ดเล็กนิดเดียวเนี่ย มีแต่เนื้อนะคะเนี่ย ซื้อคุ้มเลยนะคะ โลนึงมี2ลูก มีแต่เนื้อ ชิมก่อนนะคะว่าอร่อยไหม ขอชิมก่อนนะคะ ได้ค่ะ อร่อยค่ะ ก็คล้ายๆกับเขียวคล้ายๆกับน้ำดอกไม้อะค่ะ โอ้โห ลูกนี้ซื้อมาสัก2โล3โลก็ดีนะคะ ไม่มีเม็ดเลยค่ะ เม็ดเล็กนิดเดียว ไม่รู้ว่าลูกเม็ดมันเล็กขนาดนี้ ดูสิคะ เมื่อวานปอกโอ้ร่องมีแต่เม็ด เมื่อกี้ให้ดูเนื้อมาแล้วนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนะว่าเม็ดมันขนาดไหน เนี่ยค่ะ โอ้โห คุ้มเลยค่ะ คนขายไม่บอกว่าเม็ดเล็กมาก เราก็ถามสนใจแต่ลูกมันสวย น่าจะซื้อสัก2-3โล ใครเจอซื้อได้เลยนะคะ ดูสิคะไม่มีเม็ดเลย เม็ดนิดเดียวเอง โอ้เพาะยังไงก็ไม่รู้เนาะ คนไทยเนี่ย ปอกให้ดูนะคะ เนี่ยค่ะ ลูกเท่านี้ ลูกเท่านี้ดูเม็ดเลยค่ะ เม็ดนิดเดียวเองอ่ะน่าซื้อมาเยอะๆเลยนะคะ ซื้อมาแค่โลเดียว ลองซื้อดูอ่ะเห็นมันสวยดี ซื้อมาแค่2ลูก ลองทานดูนะคะ บ้านเลย อร่อยอร่อยค่ะ ได้เลยค่ะ ต้องสุกอีกหน่อยนะคะ อ๋อส้มจิ้มเลย ลูกขาทำไมลูกชอบมายุ่งกับแม่จังเลยแม่อยู่ตรงไหนลูกก็จะมายุ่งกับแม่เลย จุ้ยมากเลยลูกอ่ะ แล้วไปนั่งตรงนั้นทำไมไม่เข้าใจ อยู่ตรงไฟอ่ะ เม็ดนิดเดียวเอง ซื้อมาไม่ผิดหวังเลยอ่ะ มะม่วงแอปเปิ้ล ให้ดูนะคะ ให้ดูอีกครั้งหนึ่ง ลูกเท่านี้แต่เม็ดแค่เนี้ยนิดเดียว <laughs> นะคะ นี่ค่ะ โลนึงมี2ลูก กินซะเหนื่อยเลย กินซะเหนื่อย